สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับแกล้มเด็ดๆมาฝากคือเก่าครับ มื้อนี้เฮ็ดเมนูก้อยมะนาวเด้อครับ แซ่บๆทีเด็ดแน่นอนครับ รับรองว่าสายกับแกล้มนี่อย่าพลาดครับพี่น้อง แซ่บๆทีเด็ดเลยครับ สำหรับวิธีเฮ็ดก็ง่ายๆเด้อครับ สูตรนี้ เราก็มาหั่นเนื้อเป็นชิ้นครับ ซอยบางๆครับพี่น้อง แซ่บๆนัวๆครับ สับจักหน่อยนะครับ ผู้ใดบ่สับก็ได้นะครับ แต่ผมฝักจักหน่อยครับ นี่ครับ เอาประมาณนี้ครับ บ่เอาละเอียดคักเด้อครับ ส่วนผักก็สิมีผักชีครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับ แล้วก็ใบสะระแหน่ครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ผมว่าก้อยมะนาวนี่ต้องใส่ตะไคร้ซอยครับ หอมๆครับ แล้วก็มะนาวครับ หลังจากนั้นผมก็สิมาคั้นน้ำมะนาวนะครับ ใส่ผงนัวครับพี่น้อง เกลือครับ แล้วก็มะนาวครับ ผมสิคั้นเอาพวกน้ำคาวน้ำเลือดมันออกเลยเด้อครับ เอาแบบขาวๆเลยครับ ผมว่าเฮ็ดวิธีนี้บ่มีคาวครับ นี่ครับ เราก็คั้นคั้นครับ ให้มันเข้ากันแล้วเราก็บีบเอาพวกน้ำเลือดน้ำหยังมันออกครับ พอจะได้ที่แล้วผมก็สิมาแยกใส่ชามไว้ครับ ใส่เกลือเพิ่มจักหน่อย ผงนัวอีกจักหน่อยครับ แล้วก็ใส่พริกป่นครับ ความเผ็ดตามมักเลยนะครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ตะไคร้ซอยครับ มื้อนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับ เฮ็ดกินเอง มันจั่งเข้าเนื้อครับ ใช้มือคั้นเลย หลังจากนั้นก็ชิมเบิ่งนะครับ อันนี้ผมใส่น้ำปลาจักหน่อยกับมะนาวเพิ่มครับ ผมสิเอาเปรี้ยวนำเด้อครับ นี่ครับ คนเข้ากันแล้วผมสิใส่ผักกันนะครับสุดท้าย ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองวิธีนี้แซ่บแน่นอนครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับมื้อนี้ กินกับแตงกวาครับ นี่ครับ มื้อนี้มาจวดนำกันเด้อครับ